นะครับขบวนข้างหน้าขยับขยับไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ ชะ ชะชะอ้าวยาวน้ำกันนะครับเนาะขบวนนางรำเฮานะครับ
ล้านลงไว้ เป็นสมัยโหยนหุ่นหอมซ้อมไม่เป็นสมัยอ่อนนิ่มนวลแจ้งกว่าแต่เดิม แนว่าคิดบนเบื้องโทษบนหอมความ
ครับ เซอร์ชา Channel ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาแห่ผะเหวด ที่บ้านโคกสาร บ้านโคกสารเทิง ตำบลโคกสารเนาะ อันนี้ใกล้จะได้เวลาแล้ว โคกสารหมู่เก้าเนาะ บุญผะเหวดนี่เนาะ นี่ พามาดูถึงถึงป่าเลยเนาะอ้าวนี่นางรำนะเนี่ย นางรำน่ารักน่ารักเนาะ ไปดู แต่ป่าเลยเนาะแห่เข้า เข้าในเมืองเนาะ แห่ผะเหวด วันนี้พาท่านผู้ชมมาดู ทำอะไรเนาะนี่เนาะ นางเล่นซื่อๆ ทีมงานยังนี่ใส่เสื้อเนี่ย ไม้สวรรค์ เนาะ นี่นางรำอยู่ฝั่งนี้เนาะ ใกล้จะได้เวลาแล้วรออีกหน่อยเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเนาะอ่าเนาะ มาแห่ผะเหวด มาแห่ผะเหวดเนาะ นางรำอยู่นี่เนาะ นางรำน่ารักน่ารักเนาะเรียน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เนาะ มาดูลำสวยๆหน่อยเนาะ เนาะเราไม่สวยเลยนะ เซอร์ชา Channel เด้อ ก็ไปดูหน่อยเด้อเนาะนี่เนาะ น่ารักน่ารักจากโรงเรียนนะนี่เนาะโรงเรียนอะไรเนี่ย อะไรนะไม่ได้ยิน อ๋อชุมชนโคกสารวิทยาเนาะมาลำวันนี้เนาะ เยอะด้วยเนาะ ตรงนี้พระเวท เนาะ ตรงนี้อยู่ที่พระเวทนี่เนาะ นี่ก็ยังมีเยอะอยู่ตรงนี้เนาะ ลำเยอะๆลำสวยๆเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เนาะ ลำสวยๆนั่งรอเนาะรอเวลาเนาะ เนาะสู้ๆนะวันนี้ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเนาะร้อนแต่แดดใจไม่ไม่ร้อนเนาะ อ่า เนาะ พระเวสสันดร ดูหน่อยเนาะ อยู่ฝั่งนี้ก็มีเนาะอยู่ฝั่งนี้ก็มี โอ้ตรงนี้ งานผะเหวดประจำปี เนาะ สวยๆเนาะ อ้าวนี่นี่เขาเรียกอะไรเรียกอะไรนี่ใส่ใส่ชุดอย่างเงี้ย โอ้กันหาชาลีเหรอนี่โอ้ได้เจอวันนี้แหละเนาะได้ดูแต่ในหนังนะวันนี้มันได้เจอแล้วกันหาชาลีเนาะ อ่าแล้วแล้วพระเวทอ่ะไปไหนพระเวสสันดรนะ ไม่มาเหรอเออแล้วก็นางอะไรนะที่แม่น่ะชื่ออะไร พระเวทแล้วก็อะไร ที่เป็นแม่ชื่ออะไร <laughs> นางมัทรีอ๋อ อ้าว แต่จริงเรารู้นะพอถามแล้วงงใช่ไหม พอถามแล้วงงเนาะ อ่าเนาะ อันนี้ ตรงนี้เป็นเขาเรียกดอนอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นวัดเหรอ ดอนดอน ดอนอะไรนะ ฮะ ดอน ดอนอะไร <laughs> ไม่รู้เนาะไม่รู้เนาะนี่รอยพระบาทเนาะนี่เนาะ โอ้ตรงนี้จะเป็นเป็นห้วยอะไรเนาะ เป็นห้วยเนาะ ตอนนี้นางรำกำลังนั่งรอเวลาอยู่เนาะ เดี๋ยวสักพักเจอกันเนาะเจอกันเนาะ นี่ไง ดูอะไรนี่นี่กันหาเอ้ยนี่กันหาเนาะนั่นชาลี เนาะ กันหาชาลีเนาะเดี๋ยวสักพักเจอกันเนาะนางรำ อ่า สวัสดีจ้า มาลำเนาะ สู้ๆนะไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนนะแน่ใจนะ ไกลนะไกลนะกว่าจะถึงอ่ะ <laughs> ใกล้จะได้เวลาเนาะ พระท่านมาแล้ว รอเวลาอีกหน่อยเนาะ หิวซะแล้ว กินไว้ก่อนเนาะ
นะครับลูกหลานมี ช่องทางในการ รวมทำบุญนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามเฮานะครับเป็นไม้ศรัทธานะครับลูกหลานได้นำแจกพี่น้องป้องปาย นะครับซอยกัน สิบบาทเศร้าบาท
ถ้าพร้อมแล้วก็ไหว้พระสมาทานศีลก่อนเด้อ ครับ
มาแล้วชูชก โน่นชูชกอยู่โน่น มาแล้ว
อะระหังสัมสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้ล้านลงไว้ เป็นสมัยโหยนหุ่นหอมซ้อมไม่เป็นสมัยอ่อนนิ่มนวลแจ้งกว่าแต่เดิม แนว่าคิดบนเบื้องโทษบนหอมความข้าได้ตัดหนลง ให้แก่คนปัญญาน้อย พอได้คอยเห็นส่วนหลงพระธรรมได้ง่ายง่ายอย่าได้มีบาปเบื้องตัวข้า
บัดนี้เป็นเวลาเลิ่งล้วนสมควรสิกับเต้าชาวนครเขตขันเดน้ำน้อมเหนียวคืนว่าให้คืนเมื่อสืบสากเป็นเจ้านางนครเป็นตอนล่าเข้าพังอวสานสุดเขตเหตุว่าเมืองมิ่งกว้างว่างส่วนเศร้ามนมองปองเป็นหลายเดือนแล้วเนิ่นนั่นลวงฝูงหมู่ปวงสาสันจึงนำน้อมเหนียวคืนว่าให้คืนเมื่อสืบสั่งเป็นพญาตุ่มไพข้าก็ขีนบ่ได้ข้าวนี้ ส่วนศิลากรแล้ว
สันดร นะครับชาวประชา เฉลิมฉลองนะครับมวลซืนโฮ่แซวนะครับที่ พระเวสสันดรเสด็จกลับขึ้นสู่บ้านสู่เมืองนะครับ เบิ่งพี่น้องปองปายได้เบิ่งการเฉลิมฉลองของ ชาวประชาสากรครับพี่น้องผมครับ
ท่านพอจะลึกเว่าคือหมอลำต่อก่อนแต่นอเบิ่งเลยสงสัยเป็นพระเอกหมอลำมาก่อนเนาะครับท่านพอจะลึกนะครับเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับเมื่อนี้อบอุ่นหนาฟ้าขังนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับจากโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยานะครับนางรำนะครับที่จะมารำพระเวสสันดรนะครับนำโดยท่านพอจารึกพลักไกลนะครับและก็คณะครูโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยานะครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับนางรำแห่พระเวทของเราด้วยนะครับจากโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยานะครับ ในการฝึกซ้อมโดยท่านผอ.จารึกพละไกรนะครับและก็รองวรินทานะครับแล้วก็คุณครูอรยาพละไกรและก็คุณครูจักราวุฒินามธรรมและก็คุณครูทุกท่านนะครับ เอาเสียงขึ้นแน่ๆหนิงเศร้าเสียงขึ้นสักหน่อยนะครับ
มาเด้อมา เอาบุญพระเวทนำกัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธาร่วมกันจะได้บุญหนุนนำศรัทธาร่วมกันจะได้บุญหนุนนำมาเด้อมาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติจดจำมาแห่กันลอนฟ้อนรำมาแห่กันลอนฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวนเอ้ย บุญผะเหวดเอ้
แล้วก็
ย
กับทีมกลุ่มแม่บ้านจากบ้านโคกสะอาดนะครับ
โอ้ โอ้
นำโดยคุณพี่เอิงนะครับ
โอ้ โอ้
คุณพี่
ย นา
ทองใบนะครับแล้วก็คุณนายกำนันครับพี่เฉลานะครับ ครูนาลีคุณครูนิกรนะครับ ป้าอ้อยนะครับร่วมขบวนแห่เชิญพระเวทด้วยกันหลายๆท่านนะครับ
มาเด้อมากินข้าวปุ้น มาเอาบุญผะเหวดนำกัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธาร่วมกันจะได้บุญหนุนนำศรัทธาร่วมกันจะได้บุญหนุนนำมาเด้อมาเอาบุญผะเหวดฟังเทศน์มหาชาติจดจำมาแห่กันลอนฟ้อนรำมาแห่กันลอนฟ้อนรำร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้อยเอ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวนเอ้ย บุญผะเหวดเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ย
ครับก็ให้ไปตั้งขบวนโยธานะครับเนาะขบวนนางรำก่อนนะครับ
ไป
แล้วก็ต่อด้วยนะครับต่อด้วยช้างนะครับแล้วก็ผ้าผ้า
เราจะไปตั้งขบวนเนาะ
นะครับ ขอบพระคุณนะครับคุณรงถิตนะครับลุงสองของเรานะครับผู้เชิญพระเวทนะครับ แล้วก็ท่านพระอาจารย์ลีนะครับโสสิงห์ธนันทานะครับ แต่ว่าเป็นประเพณีหนึ่งนะครับที่ชุมชนโคกสารเรานะครับได้ร่วมจัดการเป็นปีที่สองนะครับ หลังจากปีที่แล้วนะครับก็จัดยิ่งใหญ่นะครับ
นี่ก็กำลังจะแห่พระเวทเข้าเมืองแล้วตอนนี้เนาะ เสร็จจากพิธีแล้วก็จะแห่พระเวทเข้าเมืองแล้ว
ท่านสบตสราวุธบุญภาพนะครับแหมผู้ประสานงานรถแห่นะครับ ตั้งแต่เช้าจนหอดกลุ่มแม่ จากชุมชนโคกสะอาดนะครับปีนี้นะครับก็ร่วมด้วยห้าหมู่บ้านนะครับประกอบด้วย โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับโดยคุณครูสิงแก้วสุภาพพินิจนะครับแล้วก็คณะนะครับ ก็ถอยอีกอยู่บ่นอจังหน่อยอยู่บ่นอเลื่อนๆค่อยๆเดินไปแล้วค่อยค่อยต่อขบวนกันเลยว่าท่านพอจะลึกครับ ขออนุญาตเคลียร์ทางเสียง ออกเครื่องเสียงนะครับขออนุญาตเคลียร์ทางให้รถเครื่องเสียงให้กับขบวนนางรำด้วยนะครับ เอ่อจะเป็นคนละดนตรีนะครับข้างหน้าก็จะเป็นขบวนแห่นะครับโดยรถหนิงซาวนะครับข้างหลังก็จะเป็นรถแห่นะครับของนพพรซาวนะครับ
นี่โคศกปัญหาชาลีเนาะ
วันนี้นะครับก็เห็นพี่น้องเราแถวทางตอนนี้เต็มหมดแล้วเด้อ นะครับขบวนข้างหน้าขยับขยับไปนิดหนึ่งนะครับเออเพื่อให้ เพื่อให้ข้างหลังนะครับเดินเดินต่อไปได้นิดหนึ่งนะครับ สองเซิร์นนะครับเด้อพอดีนะครับก็จะหมุนกันบุญผะเหวดกับบุญบั้งไฟนะครับ บุญผะเหวดนี้ก็จะจัดอยู่ที่วัดสิริมงคลหมู่ที่หนึ่งนะครับส่วนบุญบั้งไฟนะครับก็จะเป็นวัดโคกเจริญหมู่สองครับหมู่สอง ครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อให้รถของเครื่องเสียงของวงลำได้มีพื้นที่ในการ
พญายรุ่นเป็นไหนพญายรุ่นสิบแห่พระเวทว่าเรารถแห่เจ้า
รถแห่อยู่จะเป็นตีนะครับรถแห่อยู่บอกเก่าครับตอนนี้
อ่านะครับ
ก่อนก่อนก่อน
อ่าขอบคุณผู้นำชุมชนทุก
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ
หมู่นะครับ อันนี้นิ้งเศร้าต่อเลยนิ้งเศร้าอ้าวขึ้นต่อจากขบวนนางรำเลยครับ
เดินขึ้นมาได้เลยหนิ มาได้เลยครับ
อ้าวขออนุญาต ทางขอทางนิดนึงนะครับ
ชูชกชูชก
ก็เป็นขบวนครับท่านผู้ใหญ่รังสรรค์จินดานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด ท่านผู้ใหญ่เอี่ยมญาตินะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับ
เป็นจังหวะสักวันนะครับ แล้วก็ตามด้วยขบวนตุงแล้วก็พระพเวสสันดรครับพระพเวส
ครับก็รวมทั้งจากโคกสะอาดด้วยนะครับ จากโคกสะอาดท่าน ของนกกระเต็นนะครับของนก มาแลกต่ออีกนะครับก็มาแลกกระสอบแจ้งนะครับเนาะ
อ้าว
ท่านสวตมุกนะครับจากโคกกระเต็นนะครับมาร่วมให้กำลังใจตั้งแต่เช้านะครับไม่เป็นเติมมาขึ้นมาเนาะ
ได้ยังครับ ขยับอีกครับขยับอีกเดินอีกครับ
มาเติมมาขึ้นนะครับเนาะลำวงน้ำกันมาขึ้นนี่ว่าท่านได้ภาคอยู่นะครับ
ด้านหลังยังไม่หาที่ยังไม่ได้
อ่าต่อไปก็จะเป็นขบวนอะไรโจโจเอาเอาขบวนไอ้ผ้าพระเวท ผ้าพระเวทต่อเลยครับนะครับ
เป็นขบวนพาพาพระเวทครับ
แล้วค่อยขบวนแห่ รถแห่
ต่อจากตุงขบวนตุงพาพระเวท
อยู่สุดท้ายนะครับ
อ้าวยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
นะครับก็ขอเชิญนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าอยู่ทั้งในบ้านนะครับสุขุมสุขนนะครับเนาะมาร่วมแห่พระเวสสันดรนะครับ
ร้อนเนาะ
ปีที่สองของ โคกสารเรานะครับ ร่วมกันจับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ พอได้แห่น้ำกันนะครับพร้อมทั้งเรามีไม้ศรัทธานะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับถือไปด้วยกันนะครับ
เอาขยับมาลูกขยับมา อ้าว พาพระเวทมาครับบานพาพระเวทขึ้นมาเลยครับพาพระเวทขึ้นมาเลยสุดท้ายคือขบวนรถแห่ครับ
ขอจะว่าอาจารย์นักดนตรีจากนพพรซาวนะครับ อาจารย์โต้งมือสีนะครับ
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่าไปตั้งอีว่างนี่ระว่างโน่นนี่ครับบาทนี่
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
ได้ได้ท่าละบาทนี่ใกล้ชิได้ท่าแล้ว อ่า รถแห่อยู่สุดท้ายหมู่เด้อรถแห่เนี่ยมันดังโพด
อ่า ได้เวลาแล้วนะ ฮอดฮอดฮอดหกโมงเนาะโอเคอ่ะขอบคุณ ตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกานะครับเนาะสิบหกนาฬิกา ตอนนี้ไปท่านวิธีสิบเก้านาฬิกานะครับสามชั่วโมงนะครับเนาะถ้าเล่นตอนนี้คือเล่นสิบหกนาฬิกาตรง เอ่อกับพี่น้องเขากันยางนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปฮอดไปอาจารย์ห้องขออนุญาตเศร้าแฮถ้าพี่น้องข้ามวลเข้าซึมช่วงนี้นะครับให้น้องนั่งหางเครื่องเข้าฟอนได้น้อยหนึ่ง
มาเด้อครับเด้ นะครับตอนนี้ ขบวนแห่ พระเวสสันดรนะครับ กลับสู่บ้านสู่เมือง ตามที่ตามข้องประเพณีของ พี่น้องป้องปายชาวอีสานเฮานะครับบุญผะเหวดนะครับมื้อนี้เป็น สิทธิ์ของพี่น้องชุมชนโคกสาร ทั้งเจ็ดชุมชนครับ ได้อัญเชิญพระเวสสันดรกลับคืนสู่บ้าน
โอ้ เอา คือสิบ่เหนื่อยเนาะบ่เหนื่อยเนาะ <laughs> ได้ฟ้อนแล้วบ่เหนื่อยเนาะ <laughs>
อาเด้อมากิน พุทธศาสตร์ดำรงคงมัน พุทธศาสตร์ดำรงคงมันศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำศรัทธารวมกันจะได้บุญหนุนนำมาเด้อมาเอาบุญเขาเว ฟังเทศน์มหาชาติทุกกรรม มาแห่ตลอดฟ้อนรำมาแห่ตลอดฟ้อนรำร้องเจ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญร้องเจ็ดคนงามมีแต่ความใจบุญ มวนเอ้ย บุญเอาเว เอ้ย โอ้โอ้ โอ้
โอ้ย ผู้ใหญ่สู้สุดนั่นแจกขนมพ่อ
ชะ ชะชะอ้าวยาวน้ำกันนะครับเนาะขบวนนางรำเฮานะครับ ชะ ชะ ชะอ้าวยาวน้ำกันนะครับเนาะขบวนนางรำเฮานะครับ ขอเชิญนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเราอยู่ในบ้านนะครับเนาะมารวมขบวนแห่พระเวทของเรานำนำกันนะครับ แห่พร้อมรับไปพร้อมนะครับเนาะ โอ้โหทุกคนครับ
หาบเงินหาบทอง <laughs> หาบ ทองครับผมนะครับ
ขบวนสุดสวยอลังการนะครับจากโรงเรียนชุมชนโคกสารวิทยานะครับ แล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับนำโดยท่านคุณครูกิ่งแก้วสุภาพินิจนะครับ
รางวัลดังๆนะครับ แห่ลงสนามรำครั
เอานางรำก็รำตาม ก็จังว่าสิกันเองเศร้า เอาสาวแหล่ไปเลยเนาะสาวแหล่บ้านหน้าเฮาเนาะ ครับ
จ้า
เอาเพลงคอนเสิร์ตอีสานหมดเนาะ เอาเอาเพลงพระเวทเอาเพลงพระเวทนะครับ ต้อนรับน้องชายสุดหล่อนะครับน้องบ๊อบบี้นะครับ
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่า <laughs> นี่เป็นวันแห่ผะเหวดของ บ้านโคกสารเนาะ